ผมเพิ่งรู้จักว่าโลกใบนี้มันมีสิ่งที่เอาตัวละครดังๆมาปั้นแล้วเรียกว่างานปั้นนะผมเพิ่งรู้จักเมื่อปีเดียวอะเป็นปีที่หายนะเริ่มต้นอะ คือเงินเก็บนี่หมดเลยอะ
เย้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโจแจ๊บ
เบสเจฟค่ะ
วันนี้เราอยู่หน้าบ้านพี่พิงลำพระเพลิงครับผม
ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าบ้านใคร
ใช่พี่เคยพาเบสมาครั้งหนึ่งแล้วเบสบอกว่าไม่ต้องบอกเดี๋ยวหนูได้เอง
แล้วทายครั้งเดียวคือถูกเลย
เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในเป็นอาณาจักรงานปั้นและ Hot Toys และก็อีกมากมายของบรูซลีด้วยใช่
ค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไปอยากมาบ้านนี้มานานแล้ว
เคาะก่อนเคาะก่อนวันนายกสวัสดีครับ
เย้ นี่คือพี่พิงไม่อยู่บ้าน
ผมทำการยึดที่นี่ไว้แล้ว เรียกว่าปักหมุดเลย
อ่า
ตอนนี้เรามาอยู่ในบ้านของพี่พิงลำพระเพลิงนะครับผมพี่พิง
ไม่อยู่
ไม่อยู่ เราจะมายึด ทุกอย่างที่ เขามี
ครับผม
เรียนเชิญก่อนเลยดีกว่าเรียนเชิญพี่พิงครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นแขกรับเชิญที่บ้านอยู่ใกล้กันมากหลายๆท่านอาจจะไม่ทราบ
ครับ
JAB Studio อยู่ถัดไปอีก2 ซอย
ครับผม
ใช่ค่ะ
เวลาที่เจอกันคือช่วงตีสี่อันนี้เรื่องจริงผมจะโทรไปหาโจว่าเฮ้ยโจนอนยังโจชอบทำงานกลางคืน
ยังครับ
อืม
พอยังไม่นอนก็จะขับรถไปดูตุ๊กตาที่บ้านเขา
ครับ
มันมีเหมือนเวลาที่ intersect กันนะคะใช่ไหม
ใช่เพราะว่าโจมันตื่นสายมากอะไม่ตื่นสายตื่นเย็น5 โมงเย็น6 โมงเย็นอย่างเงี้ย2 ทุ่มผมหลับ มันจะมีช่วงที่เจอกันน้อยมากอะ4 โมงเย็นถึง2 ทุ่มแม่ง4 ชั่วโมงไม่ค่อยเจอกันจริงบอกมาหลายทีแล้วนะบอกว่าเฮ้ยโจนอนให้เป็นเวลาหน่อยได้ไหมจะได้สุขภาพแข็งแรงตอนนี้โจเลิกเสพยังเนี่ย
เลิกเสพแล้วครับ
จำหน่ายอย่างเดียว
ครับผม
โดนแย่งเล่นเมื่อกาจะเล่นเองเข้ามา
มาโซนนี้นะครับ dreamholic เป็นบริษัทพี่ใช่ไหม
ใช่เป็นบริษัทที่รับทำหนังโฆษณารับเขียนบทอะไรเงี้ย
พี่มีคอนเซปต์นี่บริษัทอะไรนะพี่มันจะมีคำหนึ่งที่เพราะๆอ่ะ
อ๋อรับเหมาก่อเรื่อง เอ้ยนั่งข้างบนดิมันอันนี้มันดูต้อยต่ำไป
ได้
คือชีวิตจริงเราต้อยต่ำได้ตัวเราออกสื่อแล้วต้องแบบว่า
อ๋อได้ครับพี่
มาอ้างมานั่งนี่
dreamholic คือบริษัท
รับเหมาก่อเรื่อง
รับเหมาก่อเรื่อง
คือถ้าใครไม่มีเรื่องเนี่ยเราก่อเรื่องให้แล้วก็เขียนบทกำกับ
ครับ
ทำได้หมดก่อเรื่อง
ครับผมอ๋อมันมีเรื่องหนึ่งอะพี่ขอมน้ำดินดีไหม
ดี
พอไปได้ไหม
อ๋อคุณผู้ชมครับ โจเนี่ยนอกจากมีความสามารถทางด้านทำตุ๊กตาแล้วซ่อมนู่นซ่อมนี่แล้วเนี่ยเขายังมีความสามารถในการเล่าเรื่องและผมเคยฟังเรื่องที่เขาเล่าเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยโจ มึงเล่าเรื่องดีนะ
ครับผม
ไหนลองเขียนมาให้พี่อ่านหน่อยซิ
ครับ
พอโจเขียนมาเท่านั้นแหละโอ้โห
เป็นไงพี่
อ่านไม่ได้เลย แต่ยิงได้สำหรับคนที่เริ่มเขียนเรื่องแรกผมถือว่ามีแววมากนะ
ครับผม
ใครจะไปรู้อีกไม่นานนะครับเราอาจจะมีคนเขียนบทชื่อโจคัสตอมก็ได้
แม่
แล้วก็อีกไม่นานนะครับเราจะมีคนทำของเล่นชื่อพิงลำมะเพืองก็ได้นะครับ
เฮ้ย
ช่วงนี้ซ้อมบ่อยมาก
ขอไปงานอดิเรกได้เปล่าวะ
ตัวนี้ตรงเนี้ยผมเห็นพี่พิงจะวางเป็นแต่แบทแมนอย่างเดียวเลย
อ๋อใช่คือจริงๆที่วางแต่แบทแมนเนี่ยส่วนหนึ่งนะ
ครับ
คือชอบแบทแมนด้วยแล้วก็คู่สีด้วย
อ๋อ
คือเวลาผมรู้สึกว่าแบทแมนเนี่ยพอมาเจอกับสีปูนเปลือยข้างหลังแล้วมันแบบเวลาแขกเข้ามาเจอเนี่ยมันจะเด่นแค่เก้าอี้โซฟาแดงซึ่งเป็นเหมือนเป็นแลนด์มาร์คของหนังผมทุกเรื่อง
ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าโครงสีคู่สีมันได้เคยเอาซูเปอร์แมนมาตั้งแล้วรู้สึกว่าพอซูเปอร์แมนมันน้ำเงินแป๋นเนี่ย มันดูแบบ
โอ
ไม่คลาส้สิก
ตัวไหนชอบสุดครับพี่
อ๋อชอบสุดต้องตัวนี้นี่เพิ่งมาเลยตัวนี้ชอบสุดแต่จริงๆอะชอบเท่ากันนะกับตัวเนี้ย
ครับ
คือมีความรู้สึกว่าสมมติที่ต่างว่าเกิดช่วงไหนช็อตเงินนะแล้วจะต้องขายจริงๆเนี่ยสองตัวนี้คงเป็นสองตัวที่ขายแบบหลังสุดอะ
ครับ
ตัวที่ขายตัวแรกคือตัวนี้ใครอยากได้ซื้อไปเลย
ครับตัวนี้ค่ายอะไรครับ
ตัวนี้ของ Prime One
prime 1 studio
โอ้โห
ซึ่งเป็นลูกค้ารายใหญ่ของโจนะครับเขาชอบแบบว่าเอาให้โจมาทำโน่นทำนี่ตลอดเวลา
ใช่ใช่
สำหรับตัว prototype
ครับผมตัวนี้เขาชื่อรุ่นอะไรครับ
ฮัชชัดซึ่งผมรู้สึกว่าผมชอบ
ฮัช
pose มัน
ครับ
ตัวเนี้ยปกติตุ๊กตาส่วนใหญ่ผมจะซื้อต่อชาวบ้านเขานะแต่ว่าตัวเนี้ยผมลงทุน
ครับ
pre
ไม่ไหวแล้ว
รู้สึกแบบว่าเห็นภาพนิ่งเมื่อกี้บอกไม่ไหวเลี้ยว
ไม่ไหว
ไม่ไหว
นะ
ลิ้นก่อน
ช่วยจำภาพเมื่อกี้นะไม่ไหวเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
ไม่ไหวแล้วแล้วแล้ว
ถึงไหนแล้ววะ
เอา พี่บอกว่าพี่พี
ตอนนี้พี่พีอ่ะ
อ๋อใช่เอ้ยมันดูแบบเหมือนคนวงนอกนะ
ไม่เป็นแบบว่าตัวเสริมตัวเอกตาชาวบ้านหนึ่งพี่
โอเค ชาวบ้าน ถูกต้อง
ชาวบ้านหนึ่ง
คือถ้าเป็นแบบว่าละครที่พันธมิตรกำกับก็เป็นตัวชาวบ้านอยู่ไกลๆอ่ะ
ครับ อ่า
คอยชี้ป้ายชี้ป้าย
ละก๋วยเตี๋ยวไหมจ้า อะไรอย่างเงี้ย
คนไม่ดีคนไม่ดีคนไม่ดีคุณผู้ชมครับต้องขอโทษด้วยนะครับอาจจะเปลือง 4G โดยไร้สาระแต่ว่าหลังๆเราจะมีสาระให้นะครับ
ครับผม
อันนี้ผมเลือกที่จะพรีเพราะผมรู้สึกว่าชอบมากเห็นจากภาพนิ่งแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยโพสต์มันเดือดดีเนาะมันแบบ
พังงาดพังงาด
อะไรอย่างนั้น
จะพุ่งแล้วจะพุ่งแล้ว
ใช่ใช่แต่ตัวเนี้ยในเว็บไซต์ฝรั่งเนี่ยเขาเริ่มบ่นกันว่ามันจะเอน
ครับ อ๋อใช่ใช่ใช่
ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเอนไหมแต่ผมมักจะใช้วิธีแบบนี้พี่โจไม่รู้ถูกว่านะผมชอบวางแบบแต่ดัดช่วยหน่อยหาอะไรมาลองให้มันแบบเงือบๆหน่อย
สำหรับเป็นสาระเลยนะงานไหนมันเริ่มเอียงนะผมแนะนำให้คุณเอาเหรียญบาทอะหนุนไว้อาทิตย์ละเหรียญอะไรอย่างเงี้ยมันจะค่อยๆอึดอึดอึดขึ้นมาอีก
จริงปะเนี่ย
อ๋อ เฮ้ยแปลว่าผมก็ใช้วิธีที่ถูกดิ
ครับถ้าไม่อยากไม่มีเวลามาหนุนขนาดนั้นน่ะก็ในเพจโจคัสตอม Toy เขามีคนซ่อมอยู่นะครับ
อ่า
แกเอียง
เอาจริงงาน statue อ่ะเป็นเรื่องปกติแต่ตัวเนี้ยถ้าเอียงมาตรงผ้าคลุมมันจะล็อกกับตัวกากอยพอดีมันจะไม่เอียงไปมากกว่านั้นแหละ
อืม อ๋อก็จะคำนวณมาแล้ว
อ่า ครับ
อันนี้ชอบอันนี้ตัวนี้ก็ชอบตัวนี้ของ Iron Studio
อ่า
อันนี้ชอบเพราะว่ามันมีไฟอันนี้มันจะถูกไอ้นี่เลเซอร์ของซูเปอร์แมน
ซูเปอร์แมน
อ๋อ
ซูเปอร์แมนของมันเนี่ยของผมมีคู่มันอยู่ด้านใน
ครับผม
อันนี้จะเป็นคู่กับซูเปอร์แมนที่อยู่บนน้ำแข็ง
ที่ ใช่ใช่ ผมเพิ่งรู้ว่าคนส่องพระเนี่ยมันมีความสุขยังไงนะผมเพิ่งมาเล่นตุ๊กตาพวกนี้เมื่อประมาณปีที่ผ่านมาเนี่ยแล้วผมก็นั่งมองมันเหมือนพวกส่องพระอะครับกระบะเก่าๆพระเก่าๆกระบะเดิมๆส่องแล้วก็ส่องอีกเหมือนกันอะมานั่งแล้วก็โอ้โหลายผ้ามันช่างสวยเหลือเกินเนาะ
ครับ
ขอบกระเป๋ามันชัดเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มันคือความงามในรูปแบบของงานประติมากรรมครับ
นี
นี่
่
เห็นไหมคุ้มค่า
นี่
4G ไหม
เวลาแสงจริงๆเขาไม่มีไฟมานะแต่พี่พิงคัสตอมไฟให้มันส่องขึ้นมาฉะนั้นมันจะแตกต่างจากคนอื่นตรงที่เขาจะเห็นรอยยับตรงนี้นี่ รอยยับตรงนี้จะชัดขึ้นไลท์ของกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยมันจะชัดขึ้นนี่คือความงามของงานปั้นนะสำหรับใครที่ไม่ได้เล่นงานปั้นเนี่ยเขาตั้งเฉยๆมันจะสนุกยังไงคือเขาดูความงามโดยองค์รวมกัน
อ่า
เหมือนศิลปะมีดูทั้งภาพวาดดูทั้งงานปั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการเสพงาน
แต่จริงๆอะถ้าใครยังไม่เริ่มอะอย่าเริ่มเลยนะ จริงๆมันเหมือนผีสิงนะ
จริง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 เออใช่
โอ้คุณผมเล่นพวกนี้ผมเล่นมาปีเดียวผมเพิ่งรู้จักว่าโลกใบนี้มันมีสิ่งที่เอาตัวละครดังๆมาปั้นแล้วเรียกว่างานปั้นนะผมเพิ่งรู้จักเมื่อปีเดียวอะเป็นปีที่หายนะเริ่มต้นอะ คือเงินเก็บนี่หมดเลยอะแล้วช่วงแรกๆพี่โจ
ครับ
มันเหมือนผีสิงอะทะเลาะกับแฟนก็ยอมอะจริงๆไม่ต้องหัวเราะว่ามึงก็ต้องเคยเหมือนกันนะพี่โจหลายๆคนคงเป็นผมเชื่อนะคนที่ดูอยู่อะเนาะมันมีช่วงผีสิงจริงๆเนาะ
ใช่จุดเริ่มต้นคือยังไงพี่ตัวแรก
อ๋อคือผมเนี่ยเป็นคนชอบบรูซลีเวลาเจอบรูซลีตัวเล็กๆก็จะซื้อเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้แล้วมีอยู่วันนึงไปเจอภาพใน
ครับ
ad โฆษณามันเหมือน Facebook มันอ่านใจผมออกอะอยู่ๆมันก็พวกขึ้นมาเป็น
อ๋อมันแอบฟังเราพี่
อยู่มันเป็นบรูซลีชุดเหลืองๆของ blitzway ผมก็เฮ้ยมันมีตัวใหญ่ๆอย่างนี้ด้วยเหรอวะก็ไปซื้อเป็นตัวแรกงานแป้นตัวแรกที่ซื้อ
ครับ ครับ ครับ
หายนะผมเริ่มต้นจากจุดนั้นแหละครับ ตัวนั้นโดนไป 30,000 ตามมาด้วยบรูซลีตัวที่2อีก
แล้วก็ลามมาเรื่อย
ใช่ใช่ถัดจากบรูซลีมาก็เป็นแบทแมน
ๆแบทแมนตัวไหนตัวแรกของพี่
อ๋อตัวนู้น
ตัวนู้นตัวนี้เลยใช่ไหมอันนี้ค่ายไซโชว์
Sideshow ไอตัวเนี้ยมันมีประวัติทางนี้คือผมเนี่ยไปเจอในเพจขายใช่ไหมตอนนั้นมันขายอยู่
ครับผม
9,000 มั้งซึ่งถือว่าถูกมากกันเนาะ
ถูกมากนะถูกมาก
ใช่ ใช่แล้วเราก็แบบว่าอยากได้มากเลยแต่ว่าเพิ่งซื้อตัวอื่นไปก็เกรงใจแฟน
ครับ
ก็เลยจักรยานเนี่ยใส่รถเก๋งไปแล้วบอกแฟนว่าจะเอาจักรยานไปซ่อมบ้านผมอยู่พระราม 9เหม่งจ๋ายผมขับไปพระราม 2ใช้เวลา1 ชั่วโมงไปกลับ ระหว่างทางแฟนโทรมาอยู่ไหนเนี่ยอ๋อจักรยานมาซ่อมตรงเนี้ยใกล้ๆไม่ไกลคิดดูดิผีมันสิงขนาดนั้นน่ะ
ครับ
พระราม 9เหม่งจ๋ายไปพระราม 2ไปกลับชั่วโมงเดียวอะ
โอ้
ครับ
น่ากลัวมากอะน่ากลัวมากแต่จังหวะเข้าบ้านเนี่ยอันตรายมากเลยจังหวะเข้าบ้านเนี่ย
พี่
รถเยอะเหรอครับ
ก็แบบกลัวแฟนแบบว่าเห็นกล่องอะไรอย่างเงี้ย
ผมบอกเลยนะสำหรับคุณพ่อบ้านที่ประสบปัญหานี้นะอย่าไปกลัวซื้อทำไมอะอะไรอย่างนี้ไปเลยเสียงดังไปเลยเชื่อผม
แต่นี่เรื่องจริงนะผมเคยเจอแฟนคุณโจคุยกับคุณโจและตุ๊กตาเนี่ย
ครับ
แฟนเนี่ยต้องคุกเข่าคุยตลอดเลยอะ
ถูกต้องครับ
เพราะอะไรครับพี่
ผมอยู่ใต้เตียงครับว่าให้กูถามอ๋อเอาใหม่เอาใหม่นะ เพราะอะไรครับพี่
ไม่เอาแล้ว โดนแย่งเล่นดูดิคุณผู้ชมตัวนี้ตัวแรกครับ
ตัวนี้ตัวแรก
ตัวที่สองคือตัวนี้เลย
ตัวนี้ของ XM
ใช่ ผมยังจำที่มาได้เลยผมซื้อจากน้องคนหนึ่งชื่อไอ้เจฟโดนไป 48,000
โอ้โห
เฮ้ยแต่ตัวนี้มันตอนนั้นมันแบบว่า
ตอนนั้นมันแพงนะมันแพง
ตอนนั้นใช่มันเดือดมากตอนนี้ราคาก็ยังอยู่แถวๆนั้นอยู่นะ
ประมาณนี้ส่วนใหญ่งานปั้นนะท่านผู้ชมมันเหมือนการลงทุนน่ะซื้อแล้วราคาไม่ค่อยตกเท่าไหร่
ก็เป็นบางตัวเหมือนกันนะ
ทรงตัวทรงตัว
ใช่แต่ผมก็บอกแฟนเงี้ยแหละว่าราคาไม่ตก บอกว่ามันเป็นกองทุนรวมตุ๊กตาเพื่ออนาคต
ใช่ ในตู้ครับผม คือ ironman ทั่วไปเนี่ยใครมีตังก็ซื้อได้ แต่จะมีอยู่ตัวหนึ่งที่พี่พิงโมขึ้นมาเองเลย
จริงๆมันก็เลอะเทอะนะผมเป็นคนเล่นเลอะเทอะนั่นแหละตัวนั้นแหละก็อยากทำเล่นๆเห็นมันเป็นชิ้นๆดีก็เลยมาแยกชิ้นจริงๆมันไม่มีในหนังนะหลายๆคนเขาแบบว่าจะชอบแบบว่าโมให้เหมือนในหนังใช่ไหม
ครับ ใช่ใช่
คือผมรู้สึกแบบว่าก็อยากทำอย่างนี้เนาะไม่มีในหนังก็ไม่เป็นไรก็อยากทำอ่ะ
มันเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะสำหรับคนเล่นโมเดลนะผมรู้สึกว่าพี่สนุกตอนที่เวลาพี่ได้ตัดมันได้ custom มันอะ moment นั้นนะผมว่าพี่ happy อยู่นะ
ใช่ใช่และหรือเนี่ยอย่างเนี้ยอย่างตัวข้างล่างเนี้ย
ครับ
ผมเจอมันขายมันเล็กสเกลไม่ใช่แต่ว่าอยากได้ก็ขายอยู่1,000ก็ซื้อมาปึ้งไปเจอเอ้ยเขาขายแผ่นนี่1,000ก็ซื้อมาแล้วก็มาประกอบกันให้มันยืน
ครับ
คือผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วมันมาต่างคนต่างมานะ
ใช่ใช่
อันนี้มันก็จะเป็นตัวนึงอันนี้เป็นตัวนึงอะไรเงี้ย
ขาก็อีกตัวหนึ่งอะไรอย่างนี้
ใช่ขา
จริงเหรอ
ใช่ใช่
ก็อีกตัวหนึ่งใช่
โอ
แล้วพอ้แบบเอามาจัดวางรวมๆกันแล้วมันก็ได้ feel ของซึ่งเหมือนในหนังไหมก็ไม่เหมือนในหนังนะแต่เหมือนก็หลอกตัวเองได้ว่ามันจะมีเสียงแบบ จังหวะที่แบบว่าขาเขอมันอะไรเงี้ยแบบมันยืนอยู่บนแท่นนู่นแท่นนี่
ใช่ใช่ใช่ moment โมนี่แหละตัวความสุขเลยอย่างตัวนี้
หรืออย่างสูตรอัพนี้ก็เลอะเทอะมากนี่เลอะเทอะมากผมก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะมันก็สวยดีเนาะอะไรอย่างนั้น ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมาจากตัวนี้นี่ ครึ่งตัวผมก็ซื้อมาแล้วก็มาหั่นซะอย่างนั้นแหละนี่อันนี้ก็ไปเจอสายไฟจากในรถสายไฟช่องแอร์ใช่ไหมพอเอามาตำๆไว้ในนี้มันก็ได้ feel ของว่าเหมือนกับแบบว่าอ๋อ
เป็นแบบว่าเกราะกำลังซ่อมอยู่อะไรอย่างนี้
กำลังซ่อมอยู่นะอะไรอย่างนี้มันเหมือนมันก็มากับตัวนี้นี่มีอยากให้ไหนเพิ่งใส่เป็นกางเกงวอร์มเลยดูดิ
ชาร์จแบต <laughs>
เห็นไหมแต่ว่าพอมันอยู่ด้วยกันแล้วมันก็ดูแบบว่า จีจ้า
ตัวนี้คืออะไรครับเนี่ย
อ๋ออันนี้พอดีผมมีหัวของคุณ Stan Lee เขาอยู่แล้วเราหา body ไม่ได้ก็เลยพอดีเจอ body ตัวนี้รู้สึกว่าก็เอามาใส่ดูเป็นการ์ตูนดีผมรู้สึกว่าถึงแม้ว่าเขาจะเสียชีวิตไปแล้วอะแต่ว่าเขาทำงานกับซูเปอร์ฮีโร่เนาะเขาสร้างฮีโร่ก็เลยให้เขาเป็นฮีโร่สักตัวหนึ่ง
ครับ สำหรับตู้นี้พี่ชอบตัวไหนสุด
โอ้ตัวนี้ชอบเดี๋ยวนะแป๊บนะ
ตู้นี้ตู้นี้ตู้นี้เลย
ชอบตัวไหนสุดใช่ไหมผมว่าผมคงชอบเซตนี้ละมั้งเนี่ยน่าจะเซตนี้แหละครับ
อ๋อเซตนี้คือชอบสุดเนาะ
ใช่แต่จริงไม่ก็ไม่ได้แพงนะไอ้เซตเนี้ยตัวโทนี่ 3,000 ตัวนี้ 3,000 อันนี้ 1,000 1,100 800ก็ประมาณนั้นแถวๆนั้นแหละครับ
ครับผม
8,000 กว่าบาท
ตอนนี้ ironman แพงมากเลยนะ Hot Toys บอกก่อน
ใช่
ถ้าใครจะซื้อนี่หนักหน่อยราคามันขึ้น
นี่ระวางนี่เราชอบระวางนี้เราดูปุ๊บนี่ตึงแขนมันนี่ทะลุกระจกมันนี่ทะลุกระจก
เห็นป่ะ
นี่
อ๋อโอ้โห
มันยิงหมัดมันยิงหมัด
พี่
มันยิงหมัด
พี่จินตนาการหนูคาดไม่ถึงอะคาดไม่ถึงเลย
แล้วมันอยู่ด้วยแม่เหล็กด้วยนะ
เห็นไหมเห็นไหม
โอ้โห
เห็นไหม
สุดยอดสุดยอด
ต้องมองหน่อยนี่ให้เขามองแขนตัวเองนี่ นี่นะเหมือนเขายิงเนี่ยเห็นไหม
โอ้โหพี่
เลอะเทอะใช่ไหม
จินตนาการล้ำมากพี่ล้ำมากสุดยอด
คือตัวเนี้ยในเรื่องอ่ะมันจะโผล่มาแบบ2 วิได้มั้งโผล่มาแยกร่างแล้วก็บินบินบินหายไปเลย
อืม อืม
นี่ต้องมองมุมนี้แบบ ขึ้นมา
มีเสียงด้วยใช่
โอ้โหนี่เล่นคุ้มมากเลยมี part ทุกอย่างโมทุกอย่างจัดวางใหม่แบบ
ใช่อย่างพวกเนี้ย
ไม่เหมือนนักสะสมคนอื่นเลยอะ
อย่างที่บอกเนี้ยมันต้องวางไฟอะครับเหมือนมันกระแทกปึ้งแล้วแบบเหมือนแบบตุ้ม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 อะไรเงี้ย
ตุ้มขึ้นมา
Effect part Effect part
ใช่
สังเกตว่าจะมีไฟแบบติดตรงนี้บ้างแบบตรงนู้นตรงนั้นคือแบบเต็มตู้เลย
อ่าใช่
ดูพี่พิงเล่นแล้วดูสนุกอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่
อันนี้ตู้นี้จะเป็น1:6ใช่ไหมส่วนด้านหลังจะเป็น1:4หมดเลย
ใช่1:4
ผมเห็นพี่พิงเบิ้ลหลายตัวเลย
อ๋อเลอะเทอะมาก
ทำไมถึงเบิ้ลพี่
เวลาเจอถูกๆอ่ะเราก็จะซื้อนะเวลาเปิดเพจคลิกไปเจอเพจแล้วแบบว่าเฮ้ยไอ้มันก็ไม่แพงนะซื้อเก็บไว้เพื่อว่าตัวหนึ่งเนี่ยเก็บเหมือน
อ๋อ
original
ครับ
ส่วนอีกตัวหนึ่งอ่ะซื้อมาพัง
นี
อ่
จริงๆ
่
า
จริงๆผมชอบซื้อมาแล้วมาพัง
เมื่อเราเก็บได้ถึงจุดหนึ่งนะเราจะเริ่มเบิ้ลกันแล้ว
นี่อย่างอันนี้อวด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 นี่
เฮ้ยอ๋อ
แต่ส่วนหนึ่งก็จะเป็นโทนี่นี่เห็นไหมอยู่ในตู้นี่
นี่
นี่เป็นโทนี่ถือเงินในตัวนั้นคือ Mark 45ใช่ไหมมันอยู่ในตู้เราต้องมีตัวไว้ดัดเล่นก็คือตัวข้างนอกนี่
นี่
คือ
แล้วอย่าง Mark 42นี่เลยพี่ได้โมไหม
มา Mark 42ตัวนี้ไม่ได้โมตัวนี้ไม่ได้โม
อ๋อนี่เดิมๆเลยใช่ไหม
ใช่ใช่อันนี้เดิมๆเอ้ยจริงจริง
เดี๋ยวนี้ทุกคนจำมาร์กได้หมดเลยใช่ไหมคะ มีหนูตัวคนเดียวเนี่ย
เฮ้ยแรกๆผมก็จำชื่อ Mark ไม่ได้แรกๆผมเคยสงสัยนะเว้ยเฮ้ยไอ้พวกนี้มันแบบเลอะเทอะบอกว่าจำชื่อ Mark ได้หมดอย่างเงี้ยแต่พอเล่นๆไปแล้วมันก็จำได้เองเนาะ
เพราะแต่ละ Mark มันจะมี
จำได้หมดเลยเหรอ
มีเอกลักษณ์ของมันอยู่
ใช่ใช่
ใช่อย่างที่บอกเนี่ยเวลาผมไปเจอฐานจะมันจริงฐานเนี่ยมันเป็นฐานของ42แต่พอมีคนเขาขายแยกก็เลยซื้อเก็บไว้ก็ได้วะแล้วก็เอามาวางกันนี้มันก็ดูแบบมีสายไฟระยงระยางเลอะเทอะเลอะเทอะ
ฐานสวย
ครับ
ถามว่าเหมือนในหนังไหมไม่เหมือนในหนังหรอกแต่ว่าพอวางแล้วมันก็ได้ feel ดีเนาะซึ่งอย่างอันเนี้ย ไดโซนี่คือกรอบรูปไดโซ
อ๋อ
กรอบ shape มันเหมือนตัว A อย่างนี้เนาะมันก็60 บาทก็
โหสายตาเฉียบแหลมมาก
คือเล่นเล่นด้วยไอเดียเขาเรียกว่าเล่นด้วยไอเดีย
หรืออย่างอันนี้พามนี่
ตัวนี้พี่พิงโมใช้อะไรบ้าง
อ๋อก็มีตุ๊กตา1:4แล้วก็เอาหัวโทนี่มา
ครับ
ส่วนวันนี้ก็เอา part เหลือๆจากตัวอื่นๆนะครับเอามาแปะอันนี้ก็ไฟไดโซะหน้าอกก็เอามานี่ใส่ให้มันดูแบบ
ครับ
ไฟไดโซะอันนี้เหมือนมันลอยมาแล้วเถอะดูแล้วก็เพลินดี
ต่อมาตัวนี้ผมอยากให้พี่เล่าให้ฟังหน่อย
อ๋อ
ตัวนี้ original ไม่มีนะจะบอกไว้ก่อนนะผู้ชม
โอ้โห อ๋อ
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงๆตัวนี้นี่แอบไปนั่งทำที่บ้านโจมาโจ
จริง
custom โจ custom อันนี้มันเป็น1:4ซึ่ง1:4เนี่ยราคามันจะสูง
ครับ
จำได้ว่าตอนที่คุยกับโจว่าเฮ้ยโจพี่จะกรีดหน้ามันดีไหมวะโจมาแนะนำบอกว่าพี่เอาจริงเหรอพี่มันแพงนะผมก็แบบก็เออเชื่อก็อยากเล่นนี่หว่าโจทำไงดีวะเอาก็แล้วแต่พี่นะตามใจพี่นะแต่มันจะขายไม่ได้นะก็ไม่เป็นไรพี่อยากเล่นเนี้ยก็เลยกรีดนี่ผมกรีดแบบกรีดแล้วก็โจเขาจะสอนแบบพี่ถ้ากรีดแล้วพี่ก็เอาสีเงินเงินป้ายหน่อยเนาะมันจะได้ดูเป็นโลหะพ่นฟุ้งๆหน่อยจะได้ดูไหม
ครับ
โห
นี่โจเขาสอนมา
อันนี้พี่พิงทำสีเองนะ
จริงปะเนี่ย
เออ
อุ้ยทำสวยนะน่ะ
โจ ผมเด็กโจส่วนมือนี่ก็มือเนี่ยถามว่าในหนังเขามีไหมไม่มีหรอกแต่ผมรู้สึกว่าอ่ะไหนๆมึงจะพังแล้วนะก็พังแบบมือมันแบบว่าทะลุออกมาเลยไหมอะไรเงี้ย
ใช่ มันจะมีในหนังมันจะมีซีนที่ ironman ถอดเกราะอันเนี้ยเหมือนเลย
เฮ้ย เจ๋งว่ะ
same same
อือหือพัง
เรา
อันนี้มันคือตัวเดียวกันปะหมาย
ได้ใจ
ใช่
ถึงว่า
ใช่
อันนี้นี่ที่บอกว่าตัวนึงซื้อมาเหมือนเดิมอันนั้นซื้อมาแบบพัง
อ๋อ อันนี้คือก่อนทำ
เออ
ใช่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  อ้างถามดีว่ะ before after ดูดิ
โอ้โห
after นะครับผม
นี่ before after ยับอะยับหน้ากากเขาเป็นอย่างนี้นะหน้ากากเขาก็เนี่ย
ยับ
เรียบๆเลย
หน้ากากเขาเป็นอย่างนี้เลยนะ
ไอ้1:4 Hot Toys อ่ะที่มันเจ๋งคือตัวเกราะเนี่ยใครไม่รู้มันจะเรียบๆใช่ไหมแต่เกราะมันสามารถสไลด์เปิดได้ทุกจุดเลยนะ
ไปเหยื่อได้เออ
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วพอพี่พิงทำการสไลด์สไลด์สไลด์หมดเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันกำลังจะใส่เกราะ จังหวะหนึ่งอ่ะมันสวย
แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้สไลด์ขนาดนี้พี่โจนี่ผมแอบเอานี่มาเว้ยผมแอบเอาแม่เหล็กเอาแม่เหล็กแปะให้มันแบบให้มันมีความหนาออกมา
แม่เหล็ก ครับ ใช่
เนี่ย
อย่างบางมุมเงี้ยอันนี้เป็นแม่เหล็กแปะหลอกแต่
เอาแม่เหล็ก คือเอาแม่เหล็กแปะไว้เพื่อว่ามันจะไม่สนิทถ้าสนิทจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแต่ไหนๆทำพังแล้วนี่ทำพังแล้วเอาแม่เหล็กมาวางนี่เวลาวางไปเนี่ยปุ๊บมันก็จะแบบ
ครับ รอยเยอะหน่อย
มันจะลอยเยอะหน่อยอะไรอย่างนี้
เพิ่มระยะให้มันไป
ใช่แม่เหล็กก็แม่เหล็กไดโซะ60 บาท
ครับผม
โจสอนมา คือทีแรกผมถามโจเอ้ยโจแม่เหล็กเอาจากไหนดีวะพี่ไปดูไดโซะผมอันเนี้ยผมชอบมันมากนะเว้ย
<laughs>
มันชอบผมแบบไอ้ที่แม่งโคตรเพลินเลยตอนทำอ่ะแต่ถ้าถามว่ามีใครขอซื้อผมราคาตลาดผมก็ไม่ขายนะ
ครับ
คือผมรู้สึกว่าก็อยากทำมาอ้วน
50,000
โอ้ยไปตั้งแต่10
เมื่อกี้ผมเห็นปากพี่พิงสั่นเล็กน้อย ไปเนี่ย40,000แล้ว
ทำมาอ้วน
50,000
โอ้ยไปตั้งแต่10
ผมเคยคิดนะตอนนั้นผมทำอะไรวะจำไม่ได้อะตัวอะไรไม่รู้อะคือผมคิดว่าตัวนี้ไม่ขายแน่ๆแล้วมีคนมาซื้อแล้วเขาให้แผงแล้วผมก็พี่เดี๋ยวผมแพ็คให้เลย
นี่หรืออย่างพวกเนี้ย ผมไปเจอฐานหมุนใช่ไหมผมรู้สึกว่าเอ้ยมันยันหมุนช้าหน่อยเพราะว่ามันเงียบดีผมรู้สึกว่ามันแบบว่าอยู่ในบ้านนั่งทำงานเขียนบทก็ปล่อยมันหมุนไปพอเงยหน้าเห็นมันแบบเคลื่อนไหวอ่ะ
ครับ ครับ
มันเลยรู้สึกเหมือนมันมีชีวิตที่ผมเพลินดี
ตัวนี้เป็น ตัวธานอสของค่าย
ธานอส
Iron Studio
ไอออน ใช่
1:4 นะครับ
ใช่
ฐานหมุนเป็นของ Toy King
ใช่แล้วไม่แพงด้วย
ใช่
2,000 กว่าบาทเองนะ
ครับจริงๆถ้าเขาซื้อเทปเราสักนิดนึงเนี่ยนะเราจะขึ้นที่อยู่ให้
แต่ซึ่งถือ
อ๋อมีโมนี่
นี่ดาบไอตัวนี้ปกติมันต้องใส่ชุดเกราะถึงจะมีดาบแต่ว่าอันนี้เนี่ยผมสนิทกับโจ Custom Toy โจก็เลยทำสีดาบมาให้และโจมันก็บอกว่าพี่เจ้าถือดาบเลยเหรอมันต้องเจาะมือนะพี่ผมก็แล้วเจาะก็เจาะดิ <laughs> โจบอกว่าพี่เจาะเลยเหรอมันแพงนะตุ๊กตาก็อยากเล่นดีกว่าทำไมได้นะก็อยากเล่นมันไม่เหมือนใครอย่างนี้แต่ถามว่าถ้ามีคนซื้อราคาเดิมไหมก็ขายนะ
ครับ
<laughs>
ตัวนี้ผมอยากให้พี่เล่าตัวนี้หน่อย
อันนี้ไม่ค่อยเกี่ยวกับ Iron Man เท่าไหร่แต่ผมรู้สึกว่าผมชอบเรื่องนี้มันเป็น
The Matrix
ช็อตหยุดโลก
นี่
เอ้ยพี่พิงจัดเหมือนช็อตในหนังเลยนะ
มีสายฟ้าด้วย
เอาจริง The Matrix อ่ะมันเกิดมาในยุคที่ของเล่นยังไม่เจ๋งนะพี่นะ
ใช่
แต่ตอนนี้ Hot Toys ก็ได้ทำออกมาแล้วนะตัวนี้มิสเตอร์สมิธ
Well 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 Mr. Anderson นี่อันนี้คนนี้ Anderson Finally we've met
ตัวนี้ Iron Man ค่ายอะไรครับ
อันนี้ค่าย Imaginarium Art นี่เป็นไง
นี่
นี่อึ๊บ
มีไฟด้วยเหรอพี่อ๋อ
นี่
อันนี้ Mark 43
ใช่ผมจะชอบ Mark 43ผมมี Mark 43ประมาณ6 ตัวมั้ง
เยอะ เยอะนะเนี่ย
เพราะว่าอย่างไอตัวนี้ก็43ที่มันขี่
ครับ
Mark 44อยู่
ทำไมอะคะทำไมถึงชอบมาร์กนี้
ไม่รู้ผมว่าทรงมันสวยมัน
นะผมว่าสีมันกำลังดีนะ
ชอบ ใช่ใช่
ถ้าเกาะมัน detail กำลังสวยเลยถ้าผมซื้อ1:4สักตัวผมก็ว่าผมจะซื้อตัวนี้นะ ผมว่าสวยกำลังดีกำลังดีผมชอบ
ผมว่าตัวนี้สวยผมชอบ
Mark เนี้ยกับ Mark 5
โอ้ Mark 5ยังไม่มี 1:4
ยังไม่มีใช่ถ้ามีผมซื้อแน่นอน
ใช่ แต่ Mark สวยสวยมากสวยมาก
ผมชอบ อย่างตัวนี้ Hulkbuster ของค่ายอะไรครับพี่
อันนี้ King Art
King Art
นี่อันนี้ King Art
ข้อดีของ King Art ตัวนี้คือ
ผมว่าทรงมันได้สัดส่วนของความเป็นการ์ตูนนะแบบว่ามันแบบป้อมๆดีอันนี้มันดูเป็นการ์ตูน
ครับ หลังจากที่เราคุยกันมาพักหนึ่งนะผมสังเกตดูนะพี่พิงชอบเรียกงานปั้นหรือ Hot Toy อย่างเงี้ยว่าตุ๊กตา ทำไมถึงเรียกเป็นตุ๊กตา
เหรอมันไม่ใช่ตุ๊กตาวะมันก็ตุ๊กตาว่ะไม่รู้พี่ว่ามันตุ๊กตานะแต่
ครับสำหรับพี่คือตุ๊กตาใช่ไหม
<laughs> พอเรียกว่าตุ๊กตาแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยเสียดายมันมั้งหมายถึงว่าเราซื้อมาเพื่อเล่นหรือเวลาผมซื้อต่อใครจากเพจอย่างเงี้ยอะไรที่มันถลอกนี่ถลอกหน่อยผมไม่ค่อยใส่ใจหรอกผมรู้สึกว่าก็ซื้อมาเล่นตู้เย็นยังอยู่ในบ้านเปิดปิดยังมีรอยเลยแล้วนี่ตุ๊กตาดัดไปดัดมามันก็ต้องมีรอยเนาะ
ครับครับ
ทำไมถึงพี่โจถึงถามคำถามนี้
มันน่ารักดีไงคืออย่างบางคนอย่างเงี้ยเขาจะมองแบบว่าของพวกนี้แบบห้ามจับห้ามเล่นโชว์อย่างเดียวอะไรแต่เรานำเสนอในแง่ที่แบบว่า
อ๋อ
คุณเล่นเถอะ
เออ
นึกถึง Toy Story อ่ะถ้าเราไม่เล่นมันก็เสียใจอ่ะนะ
โอ้โห
โอ้ ยนอกเรื่องนิดนึงผมเคยถามโจว่าเอ้โจทำไมมันถึงเลือกเป็นช่างซ่อมตุ๊กตาวะมันบอกว่ามันชอบภาพของคุณลุงแก่ๆคนนึง
อ่า
อ่าใช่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 ในภาค
นั่งซ่อมตุ๊กตา
อ๋อใน
สอง
Toy Story
ผมรู้สึกว่าดีมันก็ผมว่ามีความโรแมนติกอยู่ในคำตอบดีครับ
ดูภาคนั้นตอนม.1
อืม
แล้วอุ้ยมันซ่อมของเล่นซ่อมตุ๊กตาอย่างเงี้ยมันต้องมีอุปกรณ์อะไรเยอะขนาดตอนนั้นยังโง่ๆเลยนะต้องแบบต้องมีอะไรเยอะขนาดนี้เลยเหรอก็เรียนรู้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ครับ
หนังสอนเรา เอ้ยตอนนี้นะเรามีแบทแมนแล้วเรามี ironman แล้วมันมีอีกลายหนึ่งคุณผู้ชมเป็นงานปั้นที่หายนะมาเยือนผม
ครับ
ผมถึงขนาดทะเลาะกับแฟน
จริงป่ะพี่
จริงว่ะ
โอ้โหทะเลาะแบบตังค์ก็ไม่ค่อยมีนะอันนี้เรื่องจริงเลยคือเช็คลูกค้าก็ยังไม่ออกนะแต่บอกแฟนแบบเฮ้ยตัวเองตัวนี้ไม่ต้องซื้อว่ะเขาขายราคาเนี้ย
ครับ
รูดการ์ดก่อนก็ยอมมาเดี๋ยว
พาไปดูได้ไหมครับ
มาชมกันด้านใน
ไปครับ
<laughs>